สวัสดีครับผมพรชัยนะครับจากร้านพรชัยแกะสลักนะครับวันนี้วันที่สิบหกพฤษภานะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ พระแก้วจุยเจียนะครับและพระยืนปางเปิดโลกนะครับ พระยืนปางเปิดโลกนี้นะครับ ใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับความสูงอยู่ครับอยู่ที่ แปดนิ้วนะครับรวมฐานนะครับตัวองค์สูงอยู่ที่หกนิ้วนะครับแล้วจะมีพระแก้วนะครับหน้าตักสองนิ้วนะครับและหน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้ว ครับเริ่มในองค์แรกนะครับองค์นี้นะครับพระปางเปิดโลกนะครับองค์นี้นะครับสูงอยู่ที่ตัวองค์นะครับสูงอยู่ที่หกนิ้วนะครับรวมฐานอยู่ที่แปดนิ้วนะครับองค์นี้นะครับมีความใสอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับองค์นี้ เป็นจุยเจียวคอสใสนะครับองค์นี้เกรดบราซิลนะครับ อองค์นี้ใสร้อยๆเลยนะครับ ครับแล้วก็จะมีนะครับพระแก้วไม่ทรงเครื่องนะครับหน้าตักสองนิ้วนะครับองค์นี้ ก็ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับองค์นี้ ขัดเงาอย่างดีเลยนะครับองค์นี้ หน้าตักสองนิ้วนะครับองค์นี้มีฐานด้วยนะครับ เราก็จะมีหน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับหนึ่งนิ้วครึ่งนั่นเองนะครับองค์นี้ก็ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เราจะมีนะครับหน้าตักสองนิ้วนะครับอีกสามองค์นะครับองค์นี้อ่าสามองค์นี้นะครับใสอยู่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับองค์นี้จะมีม่านนิดๆนะครับ นะครับใสนะครับ อ่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับองค์นี้ นะครับจะติดม่านนิดๆหน่อยๆนะครับแถบด้านล่างนะครับ ขัดเงาอย่างดีนะครับ ด้านบนนี้ใสสะอาดมากเลยนะครับจะติด ม่านอยู่ด้านล่างนิดๆหน่อยๆครับ ตรงฐานนะฮะ ครับผมถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ